ผลการดำเนินงานสกรระดับอำเภอบางปลาม้าประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชุมประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีผ่านระบบ Google Meet วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชุมประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางปลาม้า วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงาน วันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และโครงการส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ Learn to Earn ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสุพรรณบุรี วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมโครงการวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองสุพรรณบุรี วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาเรียนดีมีความสุขตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมศรีอู่ทองแกรนด์ วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชุมเตรียมความพร้อมการจัดโครงการมหกรรมวิชาการส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ Learn to Earn สกรประจำจังหวัดสุพรรณบุรีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบ Google Meet วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมโครงการมหกรรมวิชาการส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ Learn to Earn ณ โดมวัดพระธาตุอำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมพิธีทำบุญวันสถาปนาโรงเรียนและพิธีเปิดอาคารห้องประชุมดอกแก้วสูงสุมานณโรงเรียนบางปลาม้า สูงสุมานผดุงวิทย์ นำนักศึกษาเทียบระดับเข้าร่วมโครงการสัมมนาวิชาการสำหรับผู้ผ่านการประเมินเทียบระดับการศึกษามิติความรู้ความคิดครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออู่ทอง วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินการตรวจปัสสาวะของนักศึกษาเพื่อตรวจหาสารเสพติดณโรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมานผดุงวิทย์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินการจัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมานผดุงวิทย์ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทยวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จของพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังน้ำเย็น วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมประชุมวางแผนมาตรการเพิ่มจำนวนนักศึกษาเข้าสอบในภาคเรียนถัดไปณสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจัดงานแข่งเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมชั้น สอง หอประชุมอำเภอบางปลาม้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณหน้าเสาธงที่ว่าการอำเภอบางปลาม้า